10 ข้อห้ามที่ไม่ควรทำในการแขวนพระเครื่อง เพราะจะทำให้พระไม่คุ้มครองคุณ
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึง 10 ข้อห้ามในการแขวนพระนะครับเพราะจะทำให้พระเนี่ยไม่ขลังนะครับ แล้วก็คุ้มครองคุณไม่ได้นะครับ ข้อที่ 1 คืออย่าใส่พระไปทำความชั่วนะครับ การแขวนพระเนี่ยจริงๆถือว่าเป็นการใส่เพื่อให้เตือนสติให้เราทำความดีละเว้นความชั่วนะครับ ใจของคนที่จะทำความดีเนี่ยมักจะเบิกบานแล้วก็เป็นสุขนะครับ ซึ่งมันจะเป็นรากฐานของการสะสมบุญ ผิดกับจิตใจคนที่ทำความชั่วนะครับ มันจะเศร้าหมองไม่เบิกบานนะครับ และที่สำคัญเนี่ยพระท่านจะไม่ปกป้องคุ้มครองคนที่ทำความชั่วนะครับ ท่านจะไม่ส่งเสริมหรือสนับสนุนคนให้ทำความชั่วให้คนที่ทำผิดทั้งปวงนะครับ แม้พระเครื่องจะศักดิ์สิทธิ์มากแค่ไหนเนี่ย แต่ถ้าผู้ที่แขวนพระเนี่ยชอบทำความชั่วเป็นนิจเนี่ย พระเครื่องก็อาจจะไม่สามารถปกป้องคุ้มครองดูแลรักษาชีวิตคุณได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยห้ามใส่พระเครื่องไปทำความชั่วโดยเด็ดขาดนะครับ มิเช่นนั้นเนี่ยพระเครื่องเนี่ยก็จะไม่ปกป้องคุ้มครองคุณนั่นเองนะครับ ข้อที่ 2 ห้ามด่าว่าพ่อแม่ว่าร้ายบุพการีนะครับ พ่อแม่เนี่ยคือ พระอรหันต์ของลูกๆนะครับ พ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิดกับชีวิตเรามา พ่อแม่เนี่ยเป็นคนที่ทำความดีนะครับ คนที่เลี้ยงดูบูชาพ่อแม่เนี่ยชีวิตก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ตรงกันข้ามกับคนที่ด่าพ่อแม่นะครับ คนที่ด่าพ่อแม่เนี่ยหรือว่าทำไม่ดีกับพ่อแม่เนี่ย พระเนี่ยก็จะไม่คุ้มครองนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะไม่คุ้มครองคนอกตัญญูแล้วก็คนที่ไม่ดีนั่นเองนะครับ ข้อที่3นะครับคือห้ามผิดลูกผิดเมียชาวบ้านนะครับ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่คิดว่าทุกคนเนี่ยควรจะรู้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครไม่รู้ก็ ควรจะรู้ไว้นะครับ การผิดลูกผิดเมียเนี่ยถือว่าเป็นการผิดศีลอย่างร้ายแรงนะครับสำหรับศีลข้อ3กาเมสุมิจฉาจารานะครับ เป็นการกระทำที่ สังคมเนี่ยก็ไม่เป็นที่ยอมรับนะครับ พระเนี่ยท่านก็ไม่ชอบนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ควรที่จะผิดลูกผิดเมียใครนะครับ ข้อที่ 4 ห้ามวางพระในที่ที่ไม่สมควรนะครับ การวางพระในที่ที่ไม่สมควรเนี่ย เช่นการนำพระไปวางในห้องน้ำนะครับ หรือการ วางพระไว้ในที่ต่ำเนี่ยก็ไม่สมควรนะครับการวางพระเนี่ยควรวางไว้ในที่สูงแล้วพระเนี่ยก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์สามารถคุ้มครองผู้ที่บูชาได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าใครยังหาที่วางพระดีๆไม่ได้เนี่ยก็แนะนำว่าให้วางไว้ที่สูงไว้ก่อนดีที่สุด ข้อที่5นะครับ ห้ามใส่พระไปในสถานที่อโคจรโดยเด็ดขาดนะครับสถานที่อโคจรเนี่ยก็คือสถานที่ที่ไม่ควรเข้าไปนะครับซึ่งถ้าอธิบายในเชิงวิชาการเนี่ยก็คือเมื่อไปสถานที่ที่ไม่ควรไปเนี่ยก็จะเป็นอันตรายแก่พรหมจรรย์ทำให้อกุศลธรรมเจริญขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย การไปสถานที่อโคจรเนี่ยก็ไม่ควรไปนะครับไม่ควรใส่พระเครื่องไปในสถานที่ที่เป็นเกี่ยวกับอบายมุขนะครับเพราะว่าพระท่านเนี่ยก็จะ ไม่คุ้มครองคุณแล้วก็มีโอกาสที่จะ เรียกว่าพุทธคุณลดลงได้นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าจะไปที่อโคจรเนี่ยเป็นพวกเครื่องรางดีกว่านะครับอย่าเป็นพระคือเครื่องรางสายเทาเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับไม่ใช่ว่าเป็นพระอย่างเดียวนะครับพระเนี่ยห้ามอยู่แล้ว ข้อที่6นะครับเมื่อมีกิจกรรมทางเพศเนี่ยต้องถอดพระออกจากคอก่อนนะครับเรื่องกิจกรรมทางเพศเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์สามัญชนผู้ที่ยังมีกิเลสอยู่นะครับการมีกิจกรรมทางเพศไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการมีกิจกรรมทางเพศเป็นเรื่องที่ผิดจริงๆไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับสำหรับมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาที่ยังมีกิเลสกันอยู่นะครับไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่อย่างใดแต่ เป็นข้อห้ามสำหรับคนแขวนพระคือไม่ควรแขวนในขณะมีกิจกรรมแบบนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยหากจะมีกิจกรรมแบบนั้นเนี่ยควรที่จะ ถอดพระออกก่อนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยค่อยมีกิจกรรมนะครับ ข้อที่7นะครับห้ามนำพระเครื่องไปลองของนะครับของดีเนี่ยจริงๆไม่ต้องลองกันอยู่แล้วนะครับหลายคนเนี่ยเอาพระเครื่องไปลองของเช่น ห้อยพระแล้วเอาปืนยิงเอามีดดาบฟันแบบนี้นะครับจริงๆเนี่ยถือว่าเป็นการลบหลู่ครูบาอาจารย์นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยไม่ควรที่จะนำพระเครื่องไปลองของโดยเด็ดขาดนะครับ ข้อที่8ห้ามลอดใต้กระโปรง นะครับผ้าถุงนะครับคือการแขวนพระเครื่องเนี่ยเป็นการเตือนให้ระลึกถึงทุกอิริยาบถนะครับให้มีสติไม่ว่าเราจะยืนเดินนั่งนอนนะครับซึ่งราวตากผ้ากับผ้าถุงเนี่ยก็ไม่ควรที่จะลอดใต้กระโปรงราวตากผ้าหรือผ้าถุงต่างๆนะครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นข้อห้ามของครูบาอาจารย์ตั้งแต่โบราณกาลมาแล้วนะครับ ข้อที่9นะครับพระเครื่องเนี่ยห้ามพกไว้ต่ำกว่าเอวนะครับเพราะว่าพระเครื่องเนี่ยเป็นของสูงนะครับ เราควรจะแขวนไว้บนคอนะครับถ้าไม่ได้แขวนบนคอเนี่ยก็ควรเหน็บที่คอเสื้อหรือไว้บนกระเป๋าเสื้อนะครับ หรือใส่ไว้ในกระเป๋าถือนะครับแต่ไม่ควร ไว้ต่ำกว่าเอวเช่นกระเป๋ากางเกงนะครับหรือห้อยไว้บริเวณหูกางเกงนะครับซึ่งแต่ถ้าเป็นเครื่องรางบางชนิดเนี่ยได้นะครับเช่นพวกประหลัดขิกอะไรพวกนี้ต่ำกว่าเอวได้ไม่มีปัญหานะครับแต่พระเนี่ยห้ามนะครับคือต้องแยกเป็นประเภทนะครับพระเครื่องไม่ใช่เครื่องรางนะครับพระเครื่องเนี่ยก็คือพระนะครับส่วนเครื่องรางเนี่ยบางชนิดเนี่ยเช่นเป๋อ แม่เป๋อหรืออีเป๋ออย่างเงี้ยไว้ต่ำกว่าเอวได้ไม่มีปัญหานะครับอันนั้นคือเครื่องรางหรือพวกประหลัดขิก อะไรพวกนี้ก็ไว้ได้นะครับเพราะว่าไม่ใช่ข้อห้ามแต่อย่างใดนะครับเพราะว่ายังไม่ใช่พระนะครับข้อที่10นะครับไม่ควรดูถูกหรือประมาทในพุทธคุณของพระเครื่อง นะครับเราควรจะเคารพครูบาอาจารย์นะครับและที่สำคัญเนี่ยจริงๆเราไม่ควรดูถูกใครทั้งนั้นนะครับถึงแม้ว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยยังไม่สามารถพิสูจน์เรื่องพระเครื่องได้ 100% ในยุคนี้นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าในอนาคตอีกหลายๆปีข้างหน้าจะพิสูจน์ไม่ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ควรไปดูถูกใครนะครับเพราะว่าพระเครื่องและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่นะครับ สมมุติว่ามีคนมาดูถูกคนที่คุณรักเนี่ยคุณก็ไม่ชอบจริงไหมครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองพระเครื่องอยู่เนี่ยก็ท่านก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับเวลาที่จะมีใครมาดูถูกพระเครื่องฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ควรที่จะ ดูถูกพระเครื่องนะครับก็ ให้ห้อยด้วยความศรัทธาเท่านั้นนะครับหากคุณไม่ชอบองค์ไหนเนี่ยก็ไม่ควรที่จะไปพูดในทางไม่ดีนะครับโอเคอันนี้ก็เป็น10ข้อห้ามนะครับในการแขวนพระเครื่องนะครับโอเคก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ